สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะคะ ของ อำเภอเมืองจันทร์นะคะที่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กัน
วัดบ้านปลาซิวแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2438 ภายในวัดมีอุโบสถ มหาอุด อุโบสถหลังนี้ใช้ในการปลุกเสกวัตถุมงคล เหรียญคณาจารย์ต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทย ในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน ครั้งนี้ทางเมืองจันทร์เทราะมหายก็ได้นำรูปอุโบสถวัดปลาซิว ไปไว้ด้านหลังเสื้อเมืองจันทร์มินิมาราธอน เพื่อให้ผู้ที่มาวิ่งได้สวมใส่เสมือนได้มา กราบไหว้และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดบ้านปลาซิว เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่สวมใส่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบริเวณด้านในของวัดบ้านปลาซิวนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในของวัด บ้านปลาซิวแล้วนะคะ ข้างหน้าเรานี่นะคะก็คือเป็น สถานอนุสรณ์สถานนะที่ศิษยานุศิษย์นะคะได้สร้างไว้เพื่อ รำลึกถึงพระครูประสาทวรคุณ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามานะคะที่อนุสรณ์นะคะซึ่งเป็น สถานที่นะคะที่มีรูปเหมือนนะคะของพระครูประสาทวรคุณนะคะซึ่งเป็น เกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะที่ชาวอำเภอเมืองจันทร์เคารพแล้วก็นับถือนะคะ
ด้านในอนุสรณ์สถานแห่งนี้ ประดิษฐานรูปเหมือน พระครูประสาทวรคุณ หลวงปู่สอน เขมังกโร สกุลเดิมมโนรัตน์ อดีตเจ้าอาวาสและอดีตเจ้าคณะตำบลอำเภออุทุมพรพิสัย ท่านเป็นสหธรรมิกหลวงปู่เครื่อง สุภัทโท เกจิอีสานใต้ อดีตเจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย เป็นศิษย์หลวงปู่ฉิม วัดทุ่งชัย ตำบลทุ่งชัย
ค่ะตอนนี้เรา3คนนะคะก็ได้มาอยู่ใน อุโบสถวัดบ้านปลาซิวนะคะซึ่งเป็นอุโบสถที่พุทธศาสนิกชน ชาวอำเภอเมืองจันทร์ได้เข้ามากราบไหว้ แล้วก็เป็นสถานที่แห่งนี้นะคะจะเป็นที่ปลูกเสกพระ
ค่ะ ซึ่งประชาชนทั่วไปนะคะ ซื้อรถยนต์ใหม่สร้างบ้านใหม่นะคะ ธุรกิจการค้าการขายนะคะ ก็นิยมนิมนต์หลวงพ่อสอนนะคะ ไปเจิมรถให้มากมายค่ะ
ในวัดแห่งนี้ยังประดิษฐานพระพุทธรูปบายน อายุราว 1,300 ปี ซึ่งไม่ทราบที่มาแน่ชัด แต่ ทุกครั้งที่มีการ ปลุกเสกวัตถุมงคลก็จะนำพระพุทธรูป บายนองค์นี้มาเข้าพิธีปลุกเสกทุกครั้ง ไม่บ่อยครั้งนักที่ทางวัดจะนำพระพุทธรูป บายนองค์นี้มาประดิษฐานให้ กราบไหว้หรือเคารพบูชา จะนำออกมาใช้ในกรณีที่มีการปลุกเสกหรือพิธีสำคัญเพียงเท่านั้น ปัจจุบันวัดปลาซิวแห่งนี้เจ้าอาวาสคือพระครูสถิตธรรมรัตน์หรือ คำสิงห์ทิตธรรมโมสกุลเดิมมโนรัตน์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สอนเขมังกโร ซึ่งท่านเป็นผู้บรรพชาให้เมื่อปีพุทธศักราช 2492 ปัจจุบันหลวงปู่คำสิงห์อายุ 92 ปี 70 พรรษา เป็นเกจิอาจารย์ศรีสะเกษและอีสานใต้ ท่านทั้งสร้างอุโบสถ สำเร็จ ทั่วจังหวัดศรีสะเกษจำนวนกว่า 10 วัด เหรียญทุกรุ่นที่ท่านสร้าง จะเด่นดังเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ ป้องกันคุณไสย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณรอบๆวัดบ้านปลาซิวนะคะ ตามมาเลยค่ะ